สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการแกะทำความสะอาดปัตเตอร์เลียนนะครับซึ่งของผมก็จะมี Magic Clip 2 ตัวนะครับซึ่งจะเป็นปัตเตอร์เลียนสำหรับตัดผมนะครับก็ยังไม่ได้แกะมาประมาณน่าจะเกือบปีแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในกันว่าเป็นยังไงมีเศษผมเข้าไปเยอะไหมนะครับก็มาดูวิธีการแกะภายในคลิปนี้เลยแต่ก่อนจะไปชมคลิปนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแกะกันเลยไป สำหรับปัตเตอร์เลียนที่ผมใช้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับแต่หลักๆก็จะใช้2ตัวก็จะเป็น Wahl Magic Clip นะครับ2ตัวเลยก็จะเป็นตัวแดงและก็ตัวดำนะครับ2ตัวนี้ เดี๋ยวนี้เราจะมาถอด2ตัวนี้กันนะครับว่าเศษผมเนี่ยจะเข้าไปข้างในตัว body ไหมนะครับแล้วก็ถอดฟันทำความสะอาดด้วยนะครับก็จะเป็นการ cleaning นะครับ big cleaning ครั้งใหญ่นะครับปกติเราจะล้างแค่ฟันอย่างเดียวแต่วันนี้เราจะมาแกะตัว body ด้วยและดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มถอดตัว Magic Clip ตัวนี้นะครับผมใช้มาประมาณ5ปีแล้วนะครับตัวนี้สังเกตดูฟันเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับซึ่งสีดำเนี่ยไม่ใช่สนิมนะไม่ใช่สนิมซึ่งจะเป็นตัวเหล็กที่มันดำนะครับผ่านการใช้งานอันนี้คือเหล็กดีนะครับเป็นสีดำนะ สวยนะครับตัวนี้จะเป็น Magic Clip นะครับรุ่นแรกเลยนะครับผมใช้มา5ปีแล้ว แต่ยังไม่เคยแกะตัว body นะครับเดี๋ยวผมจะรูดยางออกก่อนนะครับมาดูใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็นยางกันลื่นนะครับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามานะครับ ยางกันลื่นนะครับตัวนี้ กันลื่นแล้วก็ส่วนใหญ่ Wahl Magic Clip เนี่ย ตรงนี้นะครับจะชอบหลวมนะครับหรือว่าบางทีก็กระเด็นออกมาก็มีซึ่งตัวยางเนี่ยยางกันลื่นเนี่ยก็จะช่วย ทำไม่ให้ตัวเนี้ยมันหลวมนะครับตัวประกบอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้มันหลวมแล้วก็หลุดออกมาง่ายนะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นยางกันลื่นได้ด้วย ทำให้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยไม่มีเสียงสั่นตัว body ไม่สั่นด้วยนะครับสำหรับการถอดนะครับการถอดเดี๋ยวนะ ผมจะใช้ไขควงหัวแบนนะครับตัวนี้นะครับถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับถอดตรงนี้ออกก่อนแล้ว จิ้มเข้าไป เนี่ยดันออกมานะครับ เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะมีเงี้ยงล็อกนะครับให้เรา ดันไปด้านหน้านะครับดันไปด้านหน้าแล้วตัวนี้จะหลุดออกมาโอ้โห ดูข้างในนะครับ <laughs> มีเศษผมนะครับเศษผมเริ่มเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะถอดไอตัว ฟันก่อนนะครับถอดตัวฟันก่อน เวลาถอดฟันนะครับ ต้องเอามือของเราเนี่ยกดฟันปัตเตอร์เลียนไว้ด้วยนะ เพราะว่าตัวสปริงด้านในเนี่ยจะดีดฟันขึ้นมา ถ้าเกิดไม่มีน็อตยึดนะครับ น็อต2ตัวด้านล่างยึด ก็จะดีดฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดมันตกแล้วฟันมันหักนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายกับตัวปัตเตอร์เลียนเราได้นะครับ ทำให้เราลำบากต้องไปซื้อฟันใหม่มาใส่นะครับ นิ้วโป้งเนี่ยกดไว้นะครับ กดไว้แล้วก็คลายน็อตออกมา อย่างนี้นะครับ ค่อยๆถอด ขนาดผมล้างฟันแทบทุกวันนะครับ ดู ขนาดเราล้างฟันแทบทุกวันข้างในก็ยังมีเศษผม ซึ่งเข้าไปอุดอยู่นะครับ ทีนี้ถอดตัวฟันนี้ออกมา ก็จะประมาณนี้นะครับ พอถอดฟันเสร็จ ก็จะมาถอดไอตัวปรับคันโยกด้านข้างนะครับ จะมีน็อตตัวหนึ่งให้เราคลายน็อตออกมา อันนี้คือผมจะรื้อทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะรื้อออกมาทั้งหมดเลย มาทำความสะอาดและเดี๋ยวเราค่อยประกอบเข้าไปใหม่ หวังว่าลูกค้าจะยังไม่มานะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้หยุดนะครับ ร้านเปิดปกติ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับคันโยกนะครับ ปรับคันโยกด้านข้างของปัตเตอร์เลียน ตรงนี้ถอดออกมานะครับ แล้วก็จะถอด ตัวปรับฟันออกมา <laughs> ซึ่งดูนะครับ พอถอดออกมาเนี่ยเศษผมนี่ร่วงเลย เนี่ยเราจะล้างทั้งหมดเลย ก็คือจะถอดล้างทั้งหมด โอ้โห เนี่ยดูข้างในนะครับ ดูข้างใน เศษผมเนี่ย โอ้โห เต็มเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดและเจอปัญหาปัตเตอร์เลียนทำไมมันอืดจัง ทำไมแรงมันตกนะครับ ลองถอด body ออกมาทำความสะอาดดูนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาปัตเตอร์เลียนไม่แรงหรือว่าแรงตกนะครับ อืดไม่มีแรงอย่างเงี้ย ลองถอด body ออกมาดูว่ามีเศษผมข้างในไหมนะครับ ดูแลกันด้วยนะครับ เราล้างฟันก็จริงนะครับ ขนาดของผมล้างแทบทุกวันนะครับ ก็ยังประมาณนี้เลย มีแค่วันก่อนที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็จะมีเศษผมติดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราถอด ทำความสะอาดเขาหน่อยนะครับ ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ใช้กันยาวๆนะครับ ทีนี้ถอดฟันถอดตัวปรับฟันเสร็จนะครับ ก็จะมาถอดฝาหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มาดูใกล้ๆนะครับ ซึ่งเศษผมเนี่ยมันก็ยังติดอยู่ตามจุดต่างๆทั่วนะครับ เนี่ยคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ ตรงหัวนี้จะมีน็อตตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงตูด2ตัว เดี๋ยวเราจะรื้อทั้ง2ตัวเลยนะครับรื้อทั้ง2ตัวนะครับ เพื่อมาทำความสะอาดนะครับ มา ฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ระวังน็อตหายด้วยนะครับ เวลาเราถอด พยายามไปถอดตรงที่โล่งๆนะ อย่าไปถอดตรงที่รกๆนะครับ เดี๋ยวก็เด็นไปเด็นมาน็อตหาย เอาอีกแล้ว งานเข้า ดูนะฮะ ไม่เคยถอดเลยนะครับ เป็นปี เฮ้ย ถอดฝาหลังออกมานะครับ ก็จะเจอประมาณนี้ <laughs> ซึ่งเศษผมเนี่ย จากที่เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าเศษผมเนี่ยจะเข้าตรง1ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปุ่มสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ตรงเนี้ยเข้ามาตรงรูที่เป็น ตรงช่วงฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ เนี่ย โอ้โห ดูข้างในนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยถอดดูข้างในเลยเนี่ย ลองถอดของตัวเองดูนะครับ เราใช้มาสักปีหนึ่ง2ปีเนี่ยยังไม่เคยถอดเลย ลองถอดดูไม่พังหรอกฮะ ถอดเนี่ยข้างในยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ประมาณเกือบปีแล้วนะ ยังไม่เคยถอดชุดใหญ่นะครับ ถอดมาล้างชุดใหญ่ เดี๋ยวก็จะใช้ แปรงแข็งนะครับ มาปัดเศษผมออกก่อน ปัดเศษผมออกนะครับ ดูนะ อยู่นิ่งๆดิ นี่ ตรงสวิตช์ ตรงถ่านนะครับ ตรงนี้ตรงจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของตัวปัตเตอร์เลียนเรานะครับ อันนี้ตรงหน้าฟัน ถอดทำความสะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ไดร์เป่านะครับ เป่าเศษผมออกมาให้หมดนะครับ ตามซอกอะไรพวกเนี้ย เห็นไหม เนี่ยกองมาเริ่มเลย ถอดออกมาล้างออกมาทำความสะอาดนะครับ เสียงมันดังแปลกๆเลยเฮ้ย เป็นเพราะไม่มีเศษผมหรือเปล่า <laughs> เป็นเพราะไม่มีเศษผมหรือเปล่าทำไมเสียงมันดังแปลกๆ จริงๆตรงนี้ก็ถอดออกมาได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหมอนรองฟันนะครับ แต่ผมไม่อยากจะถอดนะ ใครที่ยังไม่เคยถอดนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องถอดบ่อยนะครับ ถ้าถอด 2-3 เดือนเนี่ยเรามาถอดทำความสะอาดทีนึงก็ยังดีนะครับ ถ้าเก็บไว้นานเนี่ยหรือใครที่ไม่เคยถอดเลยเนี่ย ผมว่าข้างในผมน่าจะเต็มแน่นอน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเข้ากันไปง่ายๆนะครับ ซึ่งปัตเตอร์เลียนเนี่ยมันก็จะมีเขาไม่ได้ทำช่องหรือว่าทำรูให้ผมเนี่ยเข้าไปเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็นานๆทีเรามาถอดทำความสะอาดก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ถอดเลยก็ต้องถอดออกมาดูด้วยนะครับ ปัตเตอร์เลียนเราจะได้ ใช้งานนานๆ และก็ใช้งานยาวๆ ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์ทำมาหากินของเรานะครับ เช ฝาหลัง ทำความสะอาดนะครับ เสร็จ มาปัดทำความสะอาดทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ จริงๆการ ทำความสะอาดปัตเตอร์เลียนมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถ้าทุกคนทำตามอย่างที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ย ก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับ ทำไม่ยากเลย ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะทำสบายนะครับ แต่ผู้หญิงก็ ดูไปด้วยทำไปด้วยก็ได้นะครับ เปิดดูคลิปเราแล้วก็เราก็ถอดไปด้วย คือทำไปพร้อมๆกันนะครับ คือผมจะถอดทีละตัวนะครับ ผมจะถอดทีละตัวแล้วก็ประกอบไปเลย เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับว่าไอ้นี่ของตัวนี้ ไอ้นี่ของตัวนี้ <laughs> คือมันรุ่นเดียวกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะสับสนนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ หลังจากเอาเศษผมออกหมดแล้วก็จะประกอบฝาหลังเข้าไปก่อนนะครับ เราจะประกอบฝาหลังอย่างนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้จะมีเงี่ยงนะครับเนี่ยเงี่ยงสองซี่เล็กๆเนี่ย ข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นเงี่ยงไว้ล็อกนะครับ ล็อกตรงนี้เสียบเข้าไปให้ตรงรูนะครับ เสียบเข้าไป ดันไปด้านหน้านะครับ กดลงแล้วเนี่ยดันไปด้านหน้า ทีนี้เราก็มาใส่น็อตนะครับ ตัวนี้น็อตสั้น ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปตรงกลาง โอเค แล้วก็2ตัวด้านหลังนะครับตรงนี้ ใส่เข้าไปทีละตัว โอเค แค่ตึงๆมือก็พอนะครับไม่ต้องหมุนเข้าไปแน่นนะครับเดี๋ยวเกลียวจะหวานนะ ขันแค่พอตึงมือก็เท่านั้นก็ใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องแน่นมากนะ ทีนี้มาประกอบไอตัวปรับคันโยกนะครับด้านข้างนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีรางนะฮะเนี่ยแต่มีร่อง ตรงเนี้ย ไว้เสียบเงี่ยงตรงนี้เข้าไปนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ ตัวปรับด้านข้าง หมุนเข้าไป ตรงนี้จะมีเงี่ยงล็อกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นร่องนี่นะครับตรงนี้จะมีเงี่ยงล็อกแล้วก็ตัวปรับคันโยกเนี่ยก็จะมีเขี้ยวออกมาซึ่งเราจะต้องใส่เขี้ยวเข้าไปให้ตรงร่องนี้นะครับเนี่ยร่องนี้จะมีมาร์คของเขาอยู่นะครับใส่เข้าไปให้ตรงร่องนะครับ เดี๋ยวเราขันน็อตเข้าไปก่อน ขันน็อตให้แน่นก่อนนะถ้าเราใส่เขี้ยวไม่ตรงร่องนะครับเราจะปรับไม่ได้นะ เราจะปรับฟันไม่ได้เนี่ยถ้ามันอยู่เงี้ยไม่ได้ก็ต้องหันมาให้ตรงเข้าร่องแล้วเรา ก็หมุน ขันน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง ถึงกับแน่นมากนะครับแค่ตึงๆมือก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ขันแน่นเนี่ยคือถ้าเราขันหลวมเกินไปนะครับเวลาเราปรับฟันนะครับไอตัวฟันเนี่ยมันจะเลื่อนเองนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเองเวลาเราปรับขึ้นมันก็จะค่อยๆไหลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขันให้มันตึงมือนิดนึงแต่ไม่ถึงกับแน่นมากนะฮะ เอาล่ะทีนี้มาใส่ฟันนะครับ ฟันวางลงไปบนหมอนนะครับหมอนรองฟันตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับใช้มือเนี่ยช่วยประคองเพราะว่าหมอนรองฟันเนี่ยมีขาสปริงอยู่ด้านในนะครับซึ่งมันจะดีดฟันกระเด็นออกมาได้นะครับเนี่ยพอเราประกบกันไปแล้วเนี่ยให้เราเอาน็อตใส่ไปก่อนนะครับ เอาน็อตใส่ไปก่อนเพราะว่าถ้าเราปล่อยนะครับปล่อยนิ้วโป้งเนี่ย ฟันเนี่ยกระเด็นออกแน่นอนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนแต่อย่าเพิ่งแน่นมากนะครับ หมุนให้น็อตเนี่ยแค่พออยู่นะครับอย่าเพิ่งแน่นมากทีนี้เรามาตั้งฟัน เวลาตั้งฟันให้เราเล็งด้านข้างนะครับเล็งด้านข้าง เนี่ยมองด้านข้างอย่างนี้จะเห็นตำแหน่ง ฟันด้านบนกับด้านล่างซึ่งมันเหลื่อมกันอยู่นะครับ ส่วนการตั้งฟันเนี่ย ปัตเตอร์เลียน2ตัวเนี่ยผมจะตั้งฟันไม่เหมือนกันนะ ตัวหนึ่งจะฟันชิดอีกตัวหนึ่งจะตั้งฟันห่างนะครับ ฟันห่างตัวที่ฟันชิดเนี่ยก็จะกินผมเยอะกว่าตัวที่เราตั้งฟันห่างซึ่ง เวลาที่เราไล่เฟสเนี่ยมันจะค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเวลาที่เราตัด เอามาเก็บงานตัวนี้เก็บงานตัวนี้ขึ้นทรงอย่างเงี้ย ก็จะตรงตามความต้องการของเรา เวลาตั้งฟัน โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้ ก็มาปิดฝานะครับปิดฝาหลังเนี่ยสุดท้ายนะครับสุดท้ายปิดฝาหลังใส่เข้าไป ดันเข้ามาด้านหลังนะครับดันเข้ามาตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกฝาบน เนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลงน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ตัวนี้เป็นที่แคะหูนะครับ ผมเอามาไว้ใส่น้ำมันปัตเตอร์เลียนนะครับแทนการหยอดเพราะว่ากระปุกเนี้ย ส่องมาดิ กระปุกเนี้ยเวลาเราเอาหยอดนะครับหยอดลงไปเนี่ยมันจะมีน้ำมันที่ไหลเยิ้มนะครับแต่ถ้าเราใช้ไม้แคะหูนะครับ จุ่มลงไปซึ่งเป็นสำลีอยู่แล้วเนี่ยจะซึมเอาน้ำมันเนี่ย มาอยู่ในสำลีแล้วเรามาปาดอย่างเงี้ย จะทำให้น้ำมันไม่ไหลเยิ้มออกมาข้างนอกนะครับจะดีกว่าการยกเทแบบนี้จะง่ายกว่านะครับ เราก็เปิดเช็คดูลองปรับฟันดู โอเค แค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาฉีดฆ่าเชื้อกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เราก็ใส่ยางกันลื่นเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่ยางกันลื่นนะ สีส้มๆนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม สำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้นะครับฝาหลังมันหลวมหรือว่ามันเสียงมันดังเหมือนมันจะหลุดนะครับยางกันลื่นเนี่ยก็ช่วยได้ยางกันลื่นเนี่ยจะช่วยให้ฝาหลังเนี่ยแน่นไม่ดีดหรือว่ากระเด็นออกไปหลุดออกไปนะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้แต่ของผมเนี่ยไม่หลุดนะของผมนี่ไม่หลุดผมใส่แค่กันลื่นเฉยๆนะครับกันลื่นเฉยๆโอเค ประกอบเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาฆ่าเชื้อกันด้วยสเปรย์ตัวนี้นะครับสเปรย์หล่อเย็นนะครับ คูลแคร์ตัวนี้ซึ่งมีคุณสมบัติ1ฆ่าเชื้อโรคนะครับ2ก็คือช่วยให้ฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยเย็นลงนะครับใครที่ใช้ปัตเตอร์เลียนนานๆมีตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแบรนด์นี้ก็ได้นะครับแบรนด์อื่นก็มีนะครับ ตามที่เราหาซื้อได้นะครับเราก็ฉีดเข้าไปเลย ฉีดตรงฟันฉีดแค่นิดเดียวนะครับฉีดแค่นิดเดียวเป็นการฆ่าเชื้อนะครับตัวนี้จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เวลาฉีดใส่ฟันปัตเตอร์เลียนของเราเนี่ยไม่มีเหม็นน้ำมันแน่นอนคือจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขานะครับตัวนี้นะครับสเปรย์คูแคร์ฆ่าเชื้อโรคนะครับฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ ทำให้ฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยเย็นลงนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของเขานะครับ แค่นี้เวลาที่เราล้างปัตเตอร์เลียนนะครับ เนี่ยง่ายๆครับง่ายๆแค่นี้เอง มีเวลาเราก็ถอดออกมาล้างออกมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ดีกว่าเราใช้ใช้ไปไม่เคยถอดออกมาเลยจนมันพังทำให้ปัตเตอร์เลียนหรือว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ หรือว่าพังไวกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นการถอดออกมาเช็ดออกมาล้างออกมาปัดเศษผมเนี่ยก็จะช่วยให้ปัตเตอร์เลียนของเราใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือไม่พังง่ายๆนะครับ วิธีการถอดปัตเตอร์เลียน Wahl Magic Clip นะครับออกมาทำความสะอาดก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับช่างตัดผมหรือว่าช่างใหม่หลายๆคนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ